เฮ้อ พูดใหม่หลุดบ่อย สวัสดียามบ่ายน้องกระชาสวัสดีครับจะเย็นแล้วนะครับ6 โมงเย็นแล้วครับ ฝนตกไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมาอะไรวะพี่ฟิว พี่กระชายเคยกินมังสวิรัติไหม ไม่เคยครับ หมายถึงแบบกินระยะยาวๆไม่เคยนะเคยแต่แบบตอนที่แบบไปวัดตอนที่แบบต้องไป อยู่วัดหลายๆวันไงครับ เฮ้อ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ เหนื่อยนะ ชาววิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ ประมาณ 5.5 ครับความชัน 6 อะไรประมาณนั้นครับ เดินได้กี่นาทีแล้ว ชั่วโมงแล้วครับ วันเกิดมีคอนทิปไหมนั่นสิครับ หน้าสดคือ the best ไม่จริงตอนนี้หน้าสดคือหน้าโซมมากครับ ไม่ได้ไปไหนอะ เธออย่าคาดขึ้นไปแบบนั้นทำไมอะ คิดถึงคอนเสิร์ตเหมือนกันครับ โอ้ย พี่ชายขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะ ฉันฟิลสวัสดีลงมากรุงเทพบอกกันบ้างนะครับ วันนี้ผมอาจจะ stream นะครับ ดูกัน Do you know how cool are you looking right now? Yeah, why not? <laughs> หยอกหยอกครับ just kidding. เฮ้ ไม่ไหวแล้ว เจอกันนะครับทุกคน ผมไปแล้ว เสร็จแล้ว บ๊ายบาย เจอกันนะครับ กลับบ้านดีๆนะ ใครออกไปทำงานนะครับ รักษาตัวกันด้วยนะ